สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการปฏิรูปกฎหมายกับคปก.ครับก็กลับมาพบกันเช่นเดิมนะครับทาง Bangkok TV ในช่วงเวลาเดียวกันนี้ครับก็มานำเสนอสิ่งที่น่าสนใจในมุมมองของคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายครับซึ่งก็ได้หมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนมานำเสนอในสิ่งที่คณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายแต่ละท่านสนใจแล้วก็เลือกที่จะมาวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับกฎหมายฉบับนั้นๆเรื่องนั้นๆนะครับก็มีหลายเรื่องหลายประเด็นที่เราก็ได้นำเสนอให้ทุกท่านเนี่ยได้ติดตามกันให้ให้ทุกท่านได้ติดตามกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมาอยู่ในช่วงเวลานี้สิ่งที่เราได้คุยกันก็ต่อเนื่องนะครับจากเมื่อตอนที่แล้วที่ท่านอาจารย์วิรดาสมสวัสดิ์ได้มาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของความเสมอภาคระหว่างเพศเรื่องของการส่งเสริมโอกาสและความเท่าเทียมระหว่างเพศนะครับในสัปดาห์ที่แล้วครับก็ได้นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของนิยามความเสมอภาคระหว่างเพศเรื่องของการเปรียบเทียบเรื่องของความเสมอภาคระหว่างเพศสังคมไทยแล้วก็ในต่างประเทศนะครับความจำเป็นคือเหตุผลที่จะต้องมามองเรื่องของความเสมอภาคระหว่างเพศเรื่องของเพศสรีระเรื่องของเพศภาวะนะครับที่ว่ากันว่าเพศภาวะคือสิ่งที่สังคมเนี่ยประกอบสร้างขึ้นมาบอกว่าผู้หญิงเป็นอย่างนั้นผู้ชายต้องเป็นอย่างนี้ซึ่งในความเป็นจริงแล้วอาจจะไม่ใช่ก็ได้มันก็เลยกลายเป็นความคุ้นชินที่เคยติดต่อกันมานะครับคือเป็นการปฏิบัติสืบต่อกันมาจนบางครั้งบางทีมันก็ทำให้เกิดความแตกต่างระหว่างเพศขึ้นมาวันนี้เราจะมาดูกันต่อครับเรื่องของเพศวิถีแล้วก็สถานการณ์ปัญหาความไม่เสมอภาคระหว่างเพศและก็การเลือกปฏิบัตินะครับมีอะไรที่น่าสนใจโดยเฉพาะคำว่าเพศวิถีเนี่ยคืออะไรวันนี้จะให้ท่านอาจารย์วิรดามาไขคำตอบให้กับเราติดตามได้นะครับในรายการวันนี้สำหรับรายการปฏิรูปกฎหมายกับคปก.ก่อนอื่นต้อนรับกับท่านรองศาสตราจารย์วิรดาสมสวัสดิ์กรรมการปฏิรูปกฎหมายให้เกียรติมาร่วมรายการกับเราอีกครั้งหนึ่งในวันนี้ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ คุณสุพรค่ะ
อาจารย์ครับครั้งที่แล้วทราบไปแล้วเพศสรีระคือเพศมาตั้งแต่กำเนิดใช่ไหมครับเป็นหญิงเป็นชาย
อ่าฮะ ค่ะค่ะ อือฮึ
ความเสมอภาคระหว่างเพศตอนนี้ไม่ได้มองแค่เพศชายและเพศหญิงละเพราะว่าไม่ได้มีแค่สองเพศ
ค่ะ ค่ะ
ในความเป็นจริงนะครับเรื่องของเพศภาวะอาจารย์บอกว่าสังคมประกอบสร้างขึ้นมา
อือฮึ อือฮึ
หรืออาจารย์ใช้คำว่าเพศวัฒนธรรม
เพศวัฒนธรรมค่ะ
นะครับ
ค่ะ
คราวนี้มาถึงคำหนึ่งที่เราจะได้ยินกันในช่วงเวลานี้ครับอาจารย์เพศวิถีครับอาจารย์ต่างกับเพศภาวะหรือว่าเพศวัฒนธรรมที่อาจารย์ว่ากับเพศสรีระยังไงครับอาจารย์
อือฮึ ค่ะ อือฮึ เอ่อเพศวิถีเนี่ยนะคะมันรวมตั้งแต่วิธีคิด
ครับ
นะคะวิธีคิดที่เกี่ยวกับการแสดงออกทางเพศก็ดี ความปรารถนาทางเพศก็ดี
ครับ
เพศในที่นี้เนี่ยหมายความถึงเพศในฐานะที่เป็นเอ่อเป็นเป็นการปฏิบัติละนะคะไม่ใช่เพศเมื่อกี้นี้ในฐานะที่เป็น
ครับ
เพศตามสรีระหรือว่าตามที่ต้องการจะบอกว่าเป็นเพศใดแต่นี่เรื่องเพศในขณะนี้เนี่ยที่เรากำลังพูดถึงเพศวิถีเนี่ยนะคะก็คือว่าวิธีคิดเกี่ยวกับเพศ
ครับ ครับ
นะคะ แล้วก็ความปรารถนานะคะความพอใจเกี่ยวกับเพศ เรื่องความชอบความไม่ชอบ
ครับ
นะคะเรื่อง วิ ค่านิยมวัฒนธรรมอะไรต่างๆที่มันปรากฏออกมาว่าในเรื่องเพศเป็นอย่างไร
ครับ
นะคะ ดังนั้นเนี่ยมันไม่หมายความถึงเฉพาะในเรื่องของเพศสัมพันธ์ แต่มันหมายความถึง การแสดงความปรารถนาในทางเพศแต่ไม่จำเป็นว่าจะต้องมีเพศสัมพันธ์ก็ได้อย่างเช่นที่เราเห็นพวก เพศที่รักเพศเดียวกัน
ครับ
นะคะ เพศหญิงรักหญิงกลุ่มหญิงรักหญิงชายรักชาย
ครับ หรือว่าชายรักชาย ครับ
นะคะเขาอาจจะพอใจที่จะเป็นเพื่อน กับเพศเดียวกันนะคะมากกว่า ที่จะเป็นเพื่อนกับเพศตรงข้ามแต่
อืม
ไม่ได้หมายความว่าเขาจะมีเพศสัมพันธ์
ครับ
นะคะแต่วิธีการแสดงตัวการแสดงออกต่างๆนั้นเนี่ย เขาแสดงในทางที่ เขาโน้มเอียง พอใจกับเพศเดียวกัน
ครับ
อย่างนี้ก็หมายความว่าเป็นเป็นเรื่องของค่านิยมวิธีคิดในเรื่องด้านเพศ
ครับ
ค่ะ ทั้งหมดนะ
คือ คือพูดง่ายๆว่าเพศวิถีเนี่ยคือสิ่งที่ ทำกันมา คือคือคือต่างจากเรื่องของคำว่าเพศภาวะคือสังคมประกอบสร้างใช่ไหมครับอาจารย์เพศแต่เพศวิถี
ใช่ สังคมกำหนดว่าความเป็นหญิงความเป็นชายจะต้องเป็นอย่างไรอุปนิสัยจะต้องเป็นอย่างไรการแต่งตัว
ครับแต่ว่า
ต่างๆเนี่ยจะเป็นอย่างไร
ครับ
นะคะ
แต่ว่าเพศวิถีคือตัวเราละ
การแสดงออกเป็นยังไงเพราะ
ตัวเราที่จะเลือกว่าจะเป็นอย่างไรอย่างนั้นไหมครับ
ใช่ค่ะใช่แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยตัวเราเนี่ยนะมันก็จะโดนไอ้บริบทต่างๆของสังคมมากำหนด
ครับ
ดังนั้นเนี่ยการที่เขามีเพศวิถีที่สังคมดูว่ามันแตกต่างไปจากที่สังคมกำหนดเนี่ยนะคะมันมันเหลื่อมกันไงคะเรื่องเพศวิถีกับเอ่อกับเพศภาวะเนี่ยใช่ไหมคะเขาก็จะมาแสดงออกว่าเขามีความปรารถนาแบบนี้นะ
ครับ ภาวะ อืม
นะคะ แล้วก็เขาอยากจะแสดงออกแบบนี้นะ
ครับ
ค่ะอย่างนี้ฉะนั้นเราต้องทำความเข้าใจและก็ศึกษา เพศวิถีของคนในสังคมทั้งหมด
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าคือ
เพื่อที่ไม่ให้ติดกับ เพศภาวะ
ครับคือคือเพศวิถีเนี่ย ไม่ไม่สามารถเป็นไปตาม เพศวิถีได้ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเพศภาวะมามากำหนด
เพศภาวะกำหนดใช่ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับอาจารย์อืมคือเพศภาวะเนี่ยจะเป็นสิ่งที่เรารู้แล้วว่าสังคม
อ่าฮะ
คุ้นชินกับการประกอบสร้างในสิ่งเหล่านี้มาเพราะฉะนั้นเมื่อมีเพศวิถีในแบบนี้ซึ่งมันอาจจะสวนทาง
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
กับเพศภาวะ
อือฮึ
ก็มักจะมองว่าเป็นสิ่งที่ผิดเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
ใช่
อย่างนั้น
ค่ะค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
หรืออย่างเช่นเพศวิถีเนี่ยมันหมายความถึงว่า เอ่อรวมเอาเรื่องการความปรารถนาการแสดงออกทางเพศเนี่ยนะคะหมายความว่าอยากจะท้องหรือไม่อยากท้องด้วย
ครับ
นะคะ นะคะแบบว่าอยากจะแต่งงานโดยที่ไม่ไม่ท้องหรืออยากจะท้องโดยไม่แต่งงาน
อืมครับครับ
นะคะแบบนี้รวมอยู่ด้วยฉะนั้นก็เป็นเรื่องเจ้าตัวเขาอะที่จะต้องกำหนด ว่าเขาต้องการจะท้องหรือไม่ท้องเขาต้องการจะท้องโดยแต่งงานหรือเขาจะต้องการ ท้องโดยไม่แต่งงาน
ครับ
หรือเขาไม่ต้องการที่จะ แต่งงานเลย หรือเขาต้องการจะแต่งงานกับใคร
อืม ครับ
นะคะเพศใดเนี่ยเป็นเรื่องเพศวิถีที่เขาควรจะ มี มีอิสระในการเลือก
ครับ
ค่ะ
คราวนี้เรื่องเพศวิถีเนี่ยมาเกี่ยวกับเรื่องของการส่งเสริมโอกาสและความเสมอภาคระหว่างเพศอย่างไรครับอาจารย์
อือหือ เอ่อก็ถ้าหากว่า บุคคลเนี่ยมีการแสดงออกตามความปรารถนาตามความพอใจในเพศวิถีของตัวเนี่ย
ครับ
ซึ่งสังคมไปกำหนดไว้แล้วว่า จะ พอเป็นผู้หญิงเนี่ยจะต้องมีเพศภาวะแบบหนึ่งใช่ไหมคะ
ครับ
ผู้หญิงก็จะต้องแต่งงานกับผู้ชายเอาว่าอย่างนี้
อืมอืม
หรือว่าเอ่อถ้าไม่แต่งงานเนี่ยก็จะถูก ถูกนินทาว่ากล่าว
ครับ
ว่าขึ้นคาน อะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะคะ
ครับ
แต่ถ้าเขาต้องการจะควบคุมเพศวิถีของเขาเองเนี่ยผู้หญิงก็อาจจะบอกว่าฉันฉันอยู่เป็นโสด นะคะโดยที่เพศภาวะไม่ต้องมากำหนดฉันว่า ถ้าเป็นผู้หญิงต้องแต่งงาน
ครับ
และจะต้องอยู่ภายใต้กำกับของสามีเขาอาจจะบอกว่าเขาไม่แต่งงาน แต่เขาต้องการจะอยู่กับผู้หญิง ด้วยกัน
ครับ
นั่นคือเขามากำหนดเพศวิถีของตัวเองละ ดังนั้นถ้าคนกลุ่มนี้นะคะ จะใช้สิทธิ นะคะจะได้สิทธิสิทธิประโยชน์อะไรมันก็ต้องเสมอภาคกับผู้อื่น
ครับ
ไม่ใช่ว่าเออพอเดินเข้ามาว่าเออนี่ถ้าทางเป็น ทอมนะไม่รับละไม่ให้เข้า
อืมอืมอืมครับ
เอ่อเข้าสมัครงานละ
ครับ
นะหรือว่าไม่ให้เข้าเรียนละ นะ
ครับ
เป็นต้นค่ะ
หรือว่าอย่างเห็นผู้ชายเดินด้วยกันจับมือกันก็ก็ไปมองแบบแปลก
ใช่ ใช่ ก็ ค่ะซึ่งความจริงก็เป็นเรื่องของเขาไม่ไม่ไม่ต้องไปมองว่าแปลก ใช่ไหมคะแต่ว่าเราถูกครอบมาไงคะ
ๆครับ
เราถูกครอบมาว่าเพราะผู้ชายที่แบบว่าโอ้โหแบบความเป็นชายมันต้องอย่างนี้นะจะต้องแบบคู่ควงจะต้องเป็นหญิงอ่อนแอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าหากว่าผิดไปจากนั้นเนี่ยก็แสดงว่าเธอไม่เป็นไปในกรอบไม่อยู่ในกรอบแล้ว
อืมอืม ครับ
แล้วก็ไปกีดกันเขา ใช่ไหมคะกีดกันเขาเลือกปฏิบัติต่อเขาเนี่ยอย่างไม่ใช่มนุษย์ที่เสมอภาคกัน
ครับ
ค่ะ
คือความเท่าเทียมระหว่างเพศต้องคำนึงถึงเพศวิถีเป็นสำคัญ
ใช่ค่ะ ใช่เพราะเมื่อก่อนเนี่ยเราพูดถึง หลักสากลก็ดีเรื่องของรัฐธรรมนูญก็ดีที่ ให้หลักประกันความเสมอภาคของบุคคลเนี่ยบอกว่าโดยที่ไม่เอาความแตกต่างในเรื่องของศาสนาในเรื่องของอายุในเรื่องของความเชื่อ หรือว่าหรือว่าความคิดทางการเมือง
ครับ
หรือว่าสถานะทางสังคมมาเป็นตัวกำหนด ใช่ไหมคะจะแตกต่างอย่างไรก็ต้องเท่ากัน แต่ว่ามันขาดไปไงคะมันขาดเรื่องเพศ
ครับ
วิถีของเขาถ้าเขาไปมีเพศวิถีอย่างหนึ่งเนี่ยที่มันแตกต่างจากที่
ครับ
สังคมกำหนดขึ้นมาเนี่ยนะคะไม่ที่เป็นภาวะเนี่ยนะคะกำหนดไว้เนี่ยจะไปกีดกันเขาไม่ได้
ที่เพศภาวะกำหนดไว้ ครับ
นะคะอย่างเช่น เด็กนักศึกษาเนี่ยอยากจะแต่งตัวเป็นผู้หญิงเพื่อไปรับปริญญา
ครับ
ทั้งที่เขาเป็นเพศสรีระชาย
ครับ
ก็โดนแบบโหแอนตี้อะไรอะไรต่างๆมากมายหรือว่าอยากจะแต่งตัวไปเรียนนะคะที่ใส่กระโปรง
ครับ
หรือว่าพวกที่เป็น นักศึกษา คณะครุศาสตร์หรือว่าคณะศึกษาศาสตร์จะไปฝึกสอนก็จะต้อง ใส่กางเกง ทั้งๆที่เขาปรารถนาที่จะเป็นผู้หญิงแล้วเขาก็ใส่กระโปรงมาตลอด
อ่า ครับ
นะคะแต่แต่เพศวิถีแบบนี้เออ
คือเพศวิถีแบบหนึ่งแต่ว่าต้องไปปฏิบัติตามเพศสรีระ
ใช่และทีนี้ก็ปรากฏว่าเพศสรีระเขาควรจะกำหนดเองได้ใช่ไหม
ครับ
นะคะเจ้าของสรีระควรจะกำหนดเองว่าเขาต้องการจะเป็นอะไร
อืมอืม
ใช่ไหมเขาจะไปดัดแปลงเพศของเขาก็น่าจะทำได้และต้อง
ครับ
ยอมรับด้วยในกฎหมายต้องยอมรับผู้ที่แปลงเพศด้วย เขาจะเปลี่ยนจากนายมาเป็นนางสาวเนี่ยก็ต้องให้เขาเปลี่ยน
ครับ
ไม่ใช่ว่า ในบัตรประชาชนเป็นนายแต่ว่าเขาเป็นผู้หญิงไปแล้วอะ
อืมอืม
นะคะแล้วก็บอกว่าอันนี้ใช้ไม่ได้หนังสือเดินทางนี้ใช้ไม่ได้อะไรต่ออะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยแล้วมันมันไปละเมิดสิทธิของความเป็นมนุษย์ที่เจ้าของร่างกายเขาจะต้องการแสดง
ครับ ครับ ในใน ครับคือไหนๆก็พูดถึงตรงนี้ครับอาจารย์ก็ถามอาจารย์นิดหนึ่งว่าคืออย่างที่ถกเถียงกันมานานเรื่องควรจะเปลี่ยนคำนำหน้านาม
อืม อืม
คือคนที่อาจจะแปลงเพศแล้วหรือพร้อมที่จะเป็นผู้หญิงก็ให้ใช้นางสาวไปเลยหรือยังไงก็แล้วแต่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็อาจจะไม่เป็นธรรมกับคนอีกกลุ่มหนึ่ง
อ่า
ซึ่งเป็นผู้ชาย
อ่าฮะ
ที่มองว่าเขาไม่สามารถแยกแยะได้เลย
อ๋อ
ว่าคนนั้นคือหญิงหรือชายเพราะว่าเดิมเนี่ยมีคำนำคำนำหน้านามที่แสดง
อ่าฮะ
คราวนี้คราวนี้อาจารย์มองความเป็นธรรมกับคนอีกกลุ่มหนึ่งตรงนี้ยังไงครับ
โอเค ที่นี่ก่อนอื่นต้องถามว่า วัตถุประสงค์อย่างไรที่เขาต้องการทราบ
อืม
เขาจะมีความสัมพันธ์กับมนุษย์ด้วยกันเนี่ยนะคะ
ครับ
เขาต้องทราบเพศ เพื่ออะไร ก่อนอื่นต้องอ่าถ้าหากว่าทำงาน
เขาเขาเขาอาจเขาอาจจะอาจจะอ้างว่าอยากอยากจะมีครอบครัวอยากจะมีลูกอยากจะมีทายาท
ถ้าทำงานโอเคถ้าทำงานคุณงานนี้เนี่ยไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายทำได้เนี่ยคุณก็ไม่ต้องเอาเพศมาเกี่ยวเลย
ครับ
ใช่ไหมคะโอเคแต่นี่ถ้าเขาอยากทราบว่าเขาจะตั้งครอบครัวโอเคถ้าอย่างนั้นเนี่ย
ครับ
ทุกคู่มันก็ต้องถามกันก่อนอยากมีลูกไหม
อืม
ใช่ไหมคะการแต่งงานเนี่ย
ครับ
เราไปคิดว่ามันจะต้องมีเพศสัมพันธ์ ในกฎหมายครอบครัวก็บังคับว่าจะต้องอยู่กินกันฉันสามีภรรยาเนี่ยนะแล้วจนกระทั่งถ้าไม่หลับนอนกันก็กลายเป็นเหตุหย่าเนี่ย
ครับ
เหตุฟ้องหย่าเนี่ย แล้วก็ถามว่า เอ๊ะผู้เขียนกฎหมายเนี่ย มุ่งบังคับที่ว่าคนมาแต่งงานกันเพื่อที่จะมีเพศสัมพันธ์กันเท่านั้นหรือ
อืม
เพราะคนที่แต่งงานอายุหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเดี๋ยวนี้ก็มีใช่ไหมคะคือการที่เขาอยากจะใช้ชีวิตคู่เขาอยากจะอยู่ด้วยกันแต่เขาไม่อยากจะมีเพศก็ได้
ครับ
ใช่ไหมคะเขาอยากจะมีเพื่อนอ่ะแต่การอยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนเนี่ยบางทีถ้ามันไม่แต่งงานกันก็เหมือนกับว่าเอ๊ะมาอยู่ด้วยกันอะไรยังไงเขาก็โอเคอยากจะทำตามกรอบที่สังคมกำหนดว่าถ้ามาอยู่ด้วยกันมันต้องแต่งงาน
ครับ
ฉะนั้น เพศสัมพันธ์มันไม่ใช่สาระสำคัญของการแต่งงานนะสำหรับคนทุกคู่
ครับ
มันเป็นเฉพาะบางคู่เท่านั้นเองนะคะที่คิดว่าเป็นสาระสำคัญของการแต่งงาน ดังนั้นก็ถามกันสิว่า ถ้าคุณ จะแต่งเราจะแต่งงานกันเนี่ยเงื่อนไขของคุณมีอะไร
อืม
คุณต้องการมีลูกหรือเปล่า นะคะถ้าคุณต้องการมีลูกอ๋อเขาบอก นะมันก็ต้องเปิดเผยกันว่าฉันมีไม่ได้นะ
ครับ
แล้วคุณอยากแต่งงานกับฉันอยู่เปล่าล่ะ ใช่ไหมคะ ถ้าหากเขาบอกโอเคไม่เป็นไร ก็จบกันก็แสดงว่าความยินยอมของทั้งคู่ตกลงกันแล้วว่าแต่งงานโดยไม่ต้องมีลูก
ครับ
แต่ถ้าต้องการมีลูกถามว่าถ้าฉันตั้งท้องเองไม่ได้เนี่ย คุณจะยอมไหม คือว่าฉันอาจจะไปเอาเด็กมานะคะหรือใช้วิธีใส่ เอ่อเขาเรียกว่าหลอด
ครับ
แล้วเอามาเลี้ยงด้วยกัน
อ่าอาจจะเป็นเขาเรียกเด็กเด็กหลอดแก้วอะไรป่ระมาณนั้น
คุณจะ ใช คุณจะยอมไหม นะคะหรือไปจ้างใครตั้งท้องถ้าสมมติอีกหน่อย สังคมเห็นว่ามันไม่ผิดศีลธรรมเนี่ย นะคะแล้วมีกฎหมายออกมาเนี่ย ให้ผู้หญิงอื่นมาตั้งท้องแทนอะไรอย่างเงี้ยนะก็ต้องมีเป็นปัญหามันเป็นปัญหาอยู่มากมีการทำกันมาแล้วใช่ไหมคะถ้าเกิดทำอย่างเงี้ยบอกว่าโอเคก็ไปทำ
ครับ
มีให้ให้ให้เด็กให้คนอื่นตั้งท้องให้เนี่ยคุณเอาไหมเพราะฉันมีไม่ได้นะ
ครับ
โอเคมันก็จบ
อืมอืมคือต้องคุยกัน
ใช่ไหมคะต้องคุยกันเพราะว่าคนจะแต่งงานจะอยู่ด้วยกันมันต้องรู้เรื่องกันหมดใช่ไหมคะใช่ไหมคะอ่า
คนรักกันคนจะแต่งงานกันครับ ก็ต้องวัดใจกัน
นั่นไม่เป็นปัญหาไม่เป็นปัญหาสำหรับคนสองคนมันเป็นปัญหาอยู่ตรงสังคมไปยุ่งเลยกับเขา
ครับครับ
ใช่ไหมคะอ่า
<laughs> ใช่คราวนี้พอมาถึงตรงนี้ครับอาจารย์ถามว่าเมื่อมันเกิดความไม่เท่าเทียมระหว่างเพศที่ผ่านมาเนี่ยผลกระทบ
ค่ะ
ที่มันมีต่อคุณผู้หญิงเองต่อคุณสตรีเองหรือว่ากลไกต่างๆของผู้หญิงในการทำงานเนี่ย
อือหือ อือหือ อือหือ
มันมันส่งผลยังไงบ้างครับอาจารย์
เอ่อคือโอกาสในชีวิตเนี่ย มันถูกจำกัด
ครับ
นะคะโอกาสที่จะมีที่จะเป็นอะไรที่เขาต้องการมีถ้าเขาต้องการเป็นเช่นเขาอยากจะทำงานอย่างหนึ่งเขาอยากจะเลือกเลือกเรียนอย่างหนึ่ง
ครับ
แต่ถูกบังคับถูกกำหนดว่าไม่ได้ไม่ควรจะเรียนนะคะ
อย่างที่อาจารย์พูดไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเรื่อง
ใช่เช่นวิศวะ
วิศวะชลประทาน
ชลประทานหรือว่าเกษตรช่างยนต์อะไรต่างๆเหล่านี้แต่ว่าขอเล่าต่อนะคะว่านักศึกษาคนนั้นเนี่ยบ้านเธอมีอู่รถ
เรียนช่างยนต์ ครับ อ๋อ
นั่นก็ไปกันใหญ่เลยใช่ไหมคะเป็นละเมิดสิทธิอย่างแรงเลย
ครับ ครับ
นะคะซึ่งเธอทำมาตั้งนานแล้วพ่อแม่เธอ
คืออาจจะทำเพื่อไปทำคือไปสานต่อธุรกิจของครอบครัว
ถูกต้อง ใช่ค่ะเนี่ย
ก็ถูกปิดกั้นตรงนี้ซะ
ก็ถูกปิดกั้นใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยคือถูกตัดโอกาสที่จะมีที่จะเป็นนะคะที่จะมีตำแหน่งที่จะมีหน้าที่การงานมีการศึกษา
ครับ
นะคะก็ถูกตัดโอกาสและโอกาสอันนี้เนี่ยความจริงแล้วเนี่ยมันเป็นสิทธิพื้นฐานของคนไม่ว่าหญิงไม่ว่าชาย
ครับ
นะคะเพศใดก็ตามเนี่ยที่สามารถจะได้รับการคุ้มครองป้องกันปกป้องว่าจะต้องมีโอกาสนั้น
ครับ
เข้าเรียนไม่ได้นะคะหรือว่าในทางปฏิบัตินะคะในในเรื่องระเบียบกฎเกณฑ์เนี่ยมันอาจจะไม่ชัดเจนเห็นบางสถานการศึกษาบางแห่งเนี่ยคณะแพทย์เนี่ย supervisor เนี่ยนะคะอาจจะไม่มีระเบียบหนุนให้ทำได้แต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยก็ด้วยด้วยการเลือกปฏิบัติในวิธีคิดเนี่ยไม่ให้นักศึกษาแพทย์หญิงเนี่ย
ครับ
ไปเรียนวิสัญญี
อ๋อ
เพราะบอกว่าผู้หญิงตัดสินใจไม่ได้อ่อนแอ
ครับ
ให้ยาสลบไปเดี๋ยวคนไข้เสี่ยงเนี่ยนี่คือใช่ไหมคะการเลือกปฏิบัติ
อืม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  ครับ
นะคะและสิทธิของเขาที่จะมีอย่างเสมอภาคมันไม่มีแล้ววิสัญญีแพทย์เนี่ยทราบใช่ไหมคะว่าโอ้โหรายได้สูงเหลือเกิน
ครับใช่ใช่
ใช่ไหมคะนั้นตัดสินกันด้วยอย่างนี้ตัดโอกาสเขา
คือคือเพียงแค่มองว่าผู้หญิงการตัดสินใจไม่ดี
มาจากเพศภาวะไงคะ
เพศภาวะใช่
ใช่ไหมคะอ่าฮะ
สังคมกำหนดไว้แบบนั้นว่าผู้ชาย
อ่าฮะ ใช่
ตัดสินใจอะไรดีกว่าผู้หญิง
ใช่ค่ะ
ก็เลยนำมาเป็นเหตุผล
ใช่นี่คือเสียสิทธิไงคะ
ครับ
การเรียนและการมีอาชีพต่อไปใช่ไหมคะ
อืมอืม
แล้วก็ในทางการเมืองอีกอำนาจในการตัดสินใจการมีส่วนร่วมเนี่ยใช่ไหมคะผู้หญิงจะเข้าไปสู่ตำแหน่งหน้าที่การงานทางการเมืองเนี่ยมันความจริงมันไม่ควรจะมีอุปสรรคเพราะว่าเป็นผู้หญิงเลย
ครับ ครับ
แต่มันมีมาตลอดนะคะยกเว้นคนกลุ่มหนึ่งซึ่งพ่อพี่ชายสามีอยู่ในการเมืองมาแล้ว
การเมืองมาแล้ว
จึงจะมีโอกาสเข้าไปสู่การเมือง
ครับ
ได้มากกว่าผู้หญิงอื่นๆที่ไม่มีครอบครัวซึ่งเป็นฝ่ายชาย
ครับ
ที่เป็นนักการเมืองมาก่อนนะทั่วโลกก็เป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะเบเนซิพุโตอะไรอาคิโน
ครับ
ใช่ไหมคะ
ฮิลลารีคลินตัน
ฮิลลารีคลินตันหรือว่าองซานซูจีใช่ไหมคะอโรโยเองอะไรพวกนี้เนี่ย
ครับ
นะคะก็มาจากการที่ครอบครัวผู้ชาย
เป็นนักการเมือง
เป็นนักการเมืองมาก่อนนั้นการที่ผู้หญิงจะเข้าไปอยู่ในการเมืองโดยตัวของตัวเองเนี่ยมัน มีขีดจำกัดเพราะการเลือกปฏิบัติหรือความไม่เสมอภาคในเรื่องของการอำนาจในการตัดสินใจซึ่งถูกกำหนดโดยเพศภาวะ
ครับ
นะคะ ว่าผู้หญิงตัดสินใจไม่ได้นะคะต้องฟังผู้ชายอะไรต่ออะไรอย่างเนี้ยนี่การเข้าไปอยู่ ในการเมืองเนี่ยมันจึงทำให้ โอกาสผู้ที่เข้าไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยมีมากกว่าผู้อื่น
ครับ
นะคะไปเป็นผู้นำนะคะ สามารถมีส่วนร่วมในการตัดสินใจนโยบายสำคัญสำคัญอะไรต่างๆใช่ไหมคะ
อืม
ดังนั้นเนี่ย ตำแหน่งการเมืองไม่ว่าจะเป็นการเมืองระดับไหน
ครับ
ระดับ ท้องถิ่นนะคะระดับจังหวัดหรือระดับชาติหรือระหว่างประเทศ ถ้าเราปิดกั้นโอกาสผู้หญิงก็หมายความว่า เราไม่ได้มีโอกาสที่จะให้นโยบายเกี่ยวกับผู้หญิง นะคะซึ่งเป็นประชากรมากกว่าครึ่งหนึ่งของโลก
ครับ
หรือว่า ในในนโยบายที่จะเอื้อทำให้ประชากรทั้งหมดเนี่ยได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีและได้มีโอกาสทำคุณูปการนะคะให้แก่สังคมและให้แก่โลกให้กับครอบครัวอะไรทั้งหมดเนี่ย
ครับ
นะมันอย่างเต็มที่ใช่ไหมคะอย่างเต็มที่ดังนั้นนี่ก็คือการ
ครับ
เสียโอกาสการถูกตัดโอกาสไม่ใช่เฉพาะต่อตัวผู้หญิงคนนั้นในฐานะที่เป็นปัจเจก
อืม
แต่ต่อครอบครัวเขาต่อชุมชน ต่อ ประเทศชาติและต่อเวทีมนุษยชาติด้วยนะคะ
ครับ ครับคือแต่ว่าในปัจจุบันถ้าเรามามองกันปัจจุบันนะครับอาจารย์นับว่า เป็นสิ่งที่ดีขึ้นไหมครับที่มีหนึ่งละผู้หญิงเป็นนายกรัฐมนตรีในบ้านเราเป็นรัฐมนตรีก็มากขึ้น
อือฮึ
สสก็น่าจะไม่น้อยเดี๋ยวนี้โรงเรียนนายร้อยตำรวจโรงเรียนนายร้อยก็เปิดโอกาสให้ผู้หญิงได้เข้าไปเรียนอันอันนี้นับนับเป็นพัฒนาการที่น่าสนใจไหมครับ
อือฮึ เอ่อก็น่าสนใจค่ะน่าสนใจแต่ว่าเราเอาตัวเลขมาดูดีกว่า นะคะตัวเลขที่ผู้หญิงเข้าไปอยู่ตรงนั้นที่ว่าที่มันเป็นพื้นที่ของผู้ชายมาก่อนเนี่ยนะคะ
ครับ
เอ่อเข้าไปอยู่ตรงนั้นมันถูกปิดกั้นใช่ไหมคะไม่ใช่เป็นพื้นที่ของผู้ชายโดยความถูกต้อง
อืม ครับ
<laughs> ทีนี้ถ้าหากว่าเอ่อเราดูตัวเลขก็จะเห็นว่ามันยังต่ำมาก
ครับ
เมื่อเรามีเทคโนโลยีที่มันก้าวหน้าไปถึงโลกไหนตอนไหนกันแล้วเนี่ยนะคะเอ่อปรากฏว่าไอ้ตัวเลขในเรื่องการมีส่วนร่วมในในตำแหน่งต่างๆในการตัดสินใจเนี่ย
ครับ
ในทางการเมืองเนี่ยในอาชีพต่างๆเนี่ยมันยังห่างกันมากนะคะ
อืมอืม
เมื่อเทียบกับเทคโนโลยีที่มันก้าวหน้าไปมากเนี่ยยุคไอทีเนี่ยเราจะ
ครับ
สามจี สี่จี อะไรกันเนี่ยนะคะแล้วเนี่ยแต่ว่าในส่วนของผู้หญิงที่จะเข้าไปสู่การตัดสินใจมีน้อยมากนะคะและถ้าหากว่าเราดูเฉพาะในส่วนของ
ครับ
เอ่อธุรกิจที่มัน ที่มีมีทุนมหาศาลเนี่ยนะคะคนก็อาจจะบอกว่านี่ไงมีตัวเลขของผู้หญิงอยู่ในบอร์ด อยู่ในบอร์ดในฐานะที่เป็นกรรมการบริหารที่สำคัญมากนะคะกลุ่มไอ้ไอ้ทุนจำนวนมากเนี่ยแต่ถามว่าไอ้ธุรกิจพวกนั้นเป็นธุรกิจของครอบครัวหรือเปล่า
ครับ อืม
เขาเอามาใส่เพื่อที่จะให้ครบ องค์ประชุมของครอบครัวนั้นหรือเปล่า
ครับ
นะคะ หรือว่าเป็นเพราะว่ายอมรับในความสามารถของผู้หญิง
อ่าครับใช่ใช่
นั้นตัวเลขเนี่ยมัน มันจะบอกค่ะว่า มันมีไม่มากหนึ่งนะและไอ้จำนวนตัวเลขที่มีไม่มากเนี่ยที่ผู้หญิงเข้าไปมีส่วนร่วมเนี่ยนะคะ
ครับ
จำนวนที่มีไม่มากนี่ก็ มันก็แค่ไปอีกว่าเป็นกลุ่มไหนอย่างไร
อืม
นะคะกลุ่มเป็นธุรกิจส่วนตัวหรือเปล่าธุรกิจครอบครัวหรือเปล่านะคะ
ครับ อืมอืม
ดังนั้นถ้าเทียบกันกับความก้าวหน้าของเอ่อ เทคโนโลยีแล้วเนี่ย
ครับ
มันสัดส่วนมันแย่มากและในส่วนการเมืองใน ฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายรัฐสภาหรือว่าฝ่ายบริหารเนี่ย มันก็ยังต่ำมากก็สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เอง
ครับ
แล้วคิดถึงประชากรนะคะ ประชากรผู้หญิงมีมากกว่านะคะ
คือคือหมายถึงว่าถ้ามองในตัวเลขจริงๆแล้วก็ยังไม่เยอะแต่เพียงแค่ว่าพอมีข่าวผู้หญิงได้สิทธิ์ตรงนู้นตรงนี้เพิ่มอ่ะก็ก็
ค่ะ สักคนหนึ่งเนี่ยเข้าไปมีตำแหน่งก็กลายเป็นเรื่องฮือฮา
ก็เป็นเป็นเรื่องฮือฮาใช่ได้รับความสนใจจากสื่อมวลชน
ค่ะหรือว่าเอามาเป็นตัวอย่างอ้างว่านี่ไงมีสิทธิแล้วแต่เราก็ต้องไปดูใน
ก็ ครับ อืม
เขาเรียกว่า ในเนื้อหาด้วย
ครับ
ว่าจำนวนตัวเลขแม้ว่าจะสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ซึ่งก็ต่ำมากเนี่ยนะคะ เนี่ยนะคะที่ผู้หญิงเข้าไปเนี่ยนะ
ครับ
ไอ้สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเข้าไปเพื่อพิทักษ์รักษาผลประโยชน์ของผู้หญิงหรือเปล่า
อ่าครับ
หรือว่าหรือว่าไปเพื่อพิทักษ์รักษา ผลประโยชน์ของพรรคการเมือง
ครับ
หรือว่าพิทักษ์รักษาผลประโยชน์ของครอบครัวซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกับผู้หญิงเลย เราต้องไปดูในเนื้อหาสาระด้วยว่าไอ้ตัวเลขต่างๆเหล่านั้นที่ผู้หญิงเข้าไปนั่งอยู่ในสภาก็ดีเข้าไปอยู่ในคณะรัฐมนตรีฝ่ายบริหารก็ดีเนี่ยหรือว่าหน่วยงานอะไรต่างๆเนี่ย
อืมอืม ครับ ครับ
เข้าไปแล้วเอื้อประโยชน์ให้กับผู้หญิงจริงหรือเปล่า
อืมอืม คือจริง
หรือว่าเป็นเป็นปรากฏการณ์ที่ดิฉันเองเรียกว่าเป็น ผู้ชายในร่างผู้หญิง
ๆครับ
ความคิดยังเป็นของผู้ชายอยู่นะคะแล้วก็กำหนดอะไรต่างๆเนี่ยก็มาจากผู้ชายหรือว่าความคิดของเธอก็ถูกครอบโดยผู้ชายดังนั้นเนี่ยบรรดาเธอเธอทั้งหลายที่เข้าไปอยู่ในไม่ว่าจะฝ่ายบริหารหรือฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ย
ครับ
ในร่างของผู้หญิงแล้วก็ตัวเลขก็เป็นสถิติว่ามีผู้หญิงเข้าไปเท่านั้นเท่านี้แต่ว่าในระบบคิดอาจจะเป็นระบบคิดที่ถูกครอบงำโดยผู้ชายก็ได้หรือว่าให้ความสำคัญแก่ผู้ชายก็ได้
อืมอืมใช่ใช่ใช่ ครับ ครับหรือว่าหรือว่าหลายๆเรื่องที่มีการเปลี่ยนแปลงเช่นเปิดโอกาสให้ผู้หญิงเข้าไปเรียนเนี่ย
อือฮึ
อาจจะเป็นเป็นเพราะมีการเรียกร้องขึ้นมาเป็นเพราะมีกฎหมายหรือมีระเบียบกำหนดแต่ในความความเป็นจริงระบบความคิดอาจจะยังเป็นเหมือนเดิมแต่ทำไปอย่างนั้นแหละ
อือฮึอือฮึ ใช่ ใช่ค่ะ
อย่างอย่างนั้นใช่ไหมครับอาจารย์เพราะฉะนั้นคือการเปลี่ยนระบบความคิดอันนี้คือน่าจะเป็นโจทย์ใหญ่
ค่ะค่ะค่ะ สำคัญมากสำคัญมาก
ครับ
จะไปเปลี่ยนกฎหมายโดยไม่ดูว่าวัฒนธรรมการใช้กฎหมายเป็นอย่างไร
ครับ
นะคะว่าใช้แล้วเนี่ย ประกาศกฎหมายออกมาแล้วเนี่ยมันใช้ได้จริงแค่ไหนต้องตามดูตรงนั้นด้วย
ครับ อืมอืม
นะคะแล้วต้องมีเครื่องมือเครื่องไม้ที่ทำให้กฎหมายใช้ได้อย่างมีผล
ครับ ครับ
ทุกด้าน
ครับเพราะฉะนั้นอาจารย์ครับหนึ่งนาทีท้ายตรงนี้เนี่ย
ค่ะ อือฮึ
อาจารย์อยากจะฝากอะไรเนี่ยไอ้เรื่องระบบความคิดนี่แหละครับ
อือฮึ
อาจารย์อยากจะฝากอะไรส่งท้ายตรงนี้ครับ
เออ ก็คือถ้าจะพูดกันเนี่ยนะคะว่ามันก็ต้องเห็นว่า ประเด็นปัญหามันเชื่อมโยงกันหมด นะคะมันเชื่อมโยงเราจะไปตัดส่วนไม่ได้
ครับ
ว่า ถ้าหากว่า เรื่องเศรษฐกิจมาก่อน อ่ะให้ผู้หญิงมี ค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำสามร้อย
ครับ
มันก็ไม่ได้แก้ปัญหา
อืม
ถ้าหากว่าค่านิยมนะคะของการ เป็นผู้นำครอบครัว
ครับ
นะคะไอ้ใช้เงินสามร้อยนั่นแหละนะคะต่อวันเนี่ยนะคะผู้หญิงไม่ได้เป็นคนตัดสินใจ ไอ้เงินสามร้อยที่ได้เนี่ยนะ มันมันก็ไปอยู่ภายใต้การควบคุมของผู้ชาย
ครับ
ซึ่งผลประโยชน์มันก็ไม่ได้กลับมาที่ลูกที่เมีย นะคะ
ครับ
หรือว่า ในในเรื่องของ ทางสังคม
ครับ
นะคะหาเงินมาได้เท่าไหร่ก็ตามเนี่ย แต่ก็ยังไม่สามารถจะไปมี มีปากมีเสียงมีส่วนร่วมในการตัดสินใจว่าเรื่องอะไรสำคัญสำหรับครอบครัวนะ
อืม ครับ
ลูกควรจะเรียนอะไรหรือว่าตัวเองอยากจะมีชีวิตอย่างไรอยากจะไปหาความรู้เพิ่มเติม
ครับ ได้
ไปเรียนโรงเรียนผู้ใหญ่เพิ่มเติมหรือว่าจะไปเรียนปริญญาโทปริญญาเอกอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยมัน
ครับ ครับครับ
ใช่ไหมคะมันไม่ได้มีโจทย์อยู่ที่ เศรษฐกิจอย่างเดียวแต่มันเชื่อมโยงกับสังคมวัฒนธรรมและการตัดสินใจคือการเมือง
ครับ ครับได้ครับเดี๋ยวคงต้องมาคุยกันต่อ
ค่ะ โอเคค่ะ
นะครับอาจารย์ครับวันนี้ก็เนี่ยพอได้คุยกับอาจารย์วิรดาทีไรก็นั่นแหละครับมี
ค่ะ
เวลาไม่พอทุกทีไป <laughs> นะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับท่านรองศาสตราจารย์วิรดาสมสวัสดิ์กรรมการปฏิรูปกฎหมายนะครับแล้วก็เราทั้งสองคนผมยศพรท่านอาจารย์วิรดาก็ลาไปตรงนี้ครับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณยศพรค่ะ สวัสดีค่ะ